สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ท้องฟ้า หม่นๆนะครับ แต่ลมแรงหน่อย นี่ก็คือแปลง ที่ปลูกมันฝรั่งนะครับ ตอนนี้คือฝนไม่ตกนะ มันร้อนนะครับทุกคน อากาศก็อยู่ประมาณ 18-19 องศาเนาะมันร้อนแล้วฝนไม่ตก ทุกคนจะสังเกตดูนะครับว่าเนี่ย ดิน แห้งเลยนะครับ สภาพของดินครับ <laughs> ดูครับ <laughs> มันแห้งเลยนะครับ วันนี้ก็เลยผมจะมารดน้ำสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่ครับมันฝรั่งเนาะ มารดน้ำ เพราะ เผื่อ จะงอกเนาะทุกคนเพราะว่ามันแห้งเกินกลัวไม่งอกครับก็เลยต้องมารดน้ำเนาะ โดยการใช้สายยางนี่แหละครับฉีดเอา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทุกคน ฝนไม่ตกนะครับแต่ อากาศมันก็ไม่ได้แบบร้อนขนาดนั้นนะครับ มันก็อยู่ประมาณ19องศานี่แหละ แต่ถ้าเป็นบ้านเรามันคงจะหนาวอะแต่ที่นี่มันอากาศร้อนนะครับ ผมจะฉีดน้ำ <laughs> ลดละ เสียงอาจจะดังนะครับทุกคน ลดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเสียงดังก็ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ใช้มือเดียวแล้วครับ มือ <laughs> หนึ่งจับกล้องเนาะ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ มันฝรั่งนี่ก็ปลูกมันก็มีหลายพันธุ์นะครับปลูกประมาณสี่ชนิดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับไอ้แบบหัวยาวๆกลมๆก็มีสีแดงสีขาว แต่คลิปที่ผมลงไปคือผมไม่ได้บรรยายนะครับถ้าใครอยากดูแบบบรรยายก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงใหม่เนาะ ผมไม่ได้บรรยายเนาะคลิปที่ลงไปนะครับ เนี่ยครับทุกคนคงจะเห็นสภาพลมเนาะที่ ผ้าขาวที่เราคลุมสตรอเบอรี่อยู่มันปลิวอยู่นะครับลม แต่ถือว่าไม่แรงนะครับ ลมแค่นี้ไม่แรงนะครับถ้าลมแรงจริงนะโอ้โห <laughs> ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน มันฝรั่งนี่ก็คือปลูกก็คือเขาจะนับวันนะครับ ประมาณ100 วันน่ะถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ แล้ว มันก็ต้องดูอีกหลายอย่างนะครับ ทุกคนว่า มันเก็บเกี่ยวได้หรือเปล่านะ ต้องดูลักษณะของดอกด้วยนะครับ รถไปเรื่อยๆนะครับ มีหลายแปลง <laughs> แต่ผมอาจจะถ่ายให้ดูแค่แปลงนี้ ก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายเนาะทุกคน นี่นะครับทุกคนขนาดโอ้ รดตั้งนานแล้วครับ ดินยังไม่นั่นเลยไม่เปียกเลยนะครับทุกคน มันแห้งมากเนาะ ถ้ามันเสียงมันไม่ได้ยินก็ผมอาจจะ ไปพากเอาทีหลังนะครับ เพราะว่าเสียงรดน้ำมันดังเนาะทุกคนเนาะ ทั้งเสียงลมเสียงรดน้ำเนาะ มันอาจจะดังนะครับ ก็อย่างที่พูดให้ฟังนั่นแหละครับว่า มันฝรั่งเนี่ยครับมันอายุในการเก็บเกี่ยวนี่จะอยู่ประมาณ100 วันนะครับ ก็แล้วแต่อีกแล้วครับลักษณะอากาศเนาะ ว่าอากาศเป็นยังไง แล้วก็ดูดอกด้วยครับว่าดอกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรดแปลง นู้นต่อครับ <laughs> ลากทุลักทุเลเลยครับ ทุกคน สายพับครับสายพับ คือช่วงนี้ มันแดดนะครับแต่มันแดดก็ดีนะครับทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเนาะ มันไม่มีแดดนะครับ ทุกครั้งมันจะไม่มีแดดนะครับแต่อันนี้ครับบอกแดด ก็ แดดก็ดีอย่างครับไม่แดดก็ อาจจะดีอย่างกับการเพาะปลูกเนาะ บางครั้งเราก็ต้องการฝนมั่ง เพราะว่าถ้ามันแดดมันไม่มีฝนเลยอย่างเงี้ย พืชพันธุ์ที่เราปลูกไปมันก็ ไม่งอกให้เรานะครับ เพราะว่าดินมันแห้งเนาะมันไม่ได้รับความชุ่มชื้น จาก น้ำฝน อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนี่ย น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งมันยังไม่งอกโผล่ขึ้นมาเหนือดินเลยนะครับ รถไปเรื่อยๆครับทุกคน ฝากขอบคุณด้วยนะครับใครที่เข้ามาติดตาม รับชมเนาะ แล้วก็ กด Subscribe ให้นะครับ เพราะว่าทุก Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ รถจะเสร็จแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน อยู่ที่ประเทศไทยก็เกษตรกรนะครับ อยู่นี่ก็เกษตรกรเหมือนเดิมครับผม <laughs> มาปลูกมีทั้งสตรอเบอรี่เนาะอันนี้ปลูกมันฝรั่งไว้กินเองนะครับ ไปแล้วครับทุกคนครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ